หลัง ห้า กรกฎาคมไปแล้วนะครับ คุณจะเริ่มโฟในเรื่องของเงิน ได้รับแบบเป็นกอบเป็นกำกลับคืนมานะครับเอาละทีนี้เป็นราศีอีกหนึ่งราศีที่ต้องรับแบบชัดเจนนะครับ นั่นคือราศีสิงห์แน่นอนครับ เพราะย้ายเข้าตำแหน่งปัตตนิของคุณนะครับเขาเรียกว่าหุ้นส่วนจะวิ่งเข้ามาขอทำงานด้วยนะครับผมแล้วก็หุ้นส่วนจะเป็นคนส่งเสริมทำให้คนราศีสิงห์ทุกคนในโลกใบนี้นะครับจะได้รับโอกาสจากหุ้นส่วนและหุ้นส่วนจะวิ่งชนแทนตัวของชาวราศีสิงห์ค่อนข้างเยอะ แต่ด้วยนิสัยของชาวราศีสิงห์แล้วเนี่ยจะไม่ปล่อยมือให้ใครมาทำงานแทนแน่นอนครับผมแต่ต้องแบ่งระยะเวลาให้หุ้นส่วนหรือคู่ครองของคุณเนี่ยมีโอกาสในการทำงานร่วมด้วยนะครับผมแน่นอนครับว่าคุณจะวุ่นวายเพราะคนที่เป็นหนุ่มแฟนคุณจะมีคนมาหมายปรองค่อนข้างเยอะ คนที่เป็นสาวแฟนก็จะถูกคนหมายปรอง เพราะว่าราหูเข้าในเรือนปัตตานีเขาเรียกว่าจะวุ่นวายในเรื่องของคู่ด้วยนะครับผมเพราะว่าคู่คุณอาจจะหลอกในสายตาคนนี้หรือสวยในสายตาคนนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยชาวราศีสิงห์อันนี้เป็นภาพรวมนะครับผมส่วนเรื่องของการเงินปีที่แล้วตั้งแต่ปี หกหก จนถึงปี หกเจ็ด นะครับผมตั้งแต่ราหูย้ายเข้ามาเนี่ยวุ่นวายนะถูกหลอกถูกโกงค่อนข้างจะเยอะนะครับหรือทำงานแบบทำงานฟรีๆนะแทบจะไม่ได้เงินกันเลยก็ว่าได้ แต่ก็ยังผ่านพ้นมาด้วยเพราะอะไรครับเพราะคู่ของคุณยื้อไว้ในชีวิตของชาวราศีสิงห์ต้องบอกนะครับว่าคุณโชคดีที่คุณมีคู่นะครับมาดูการเงินในปีนี้ชาวราศีสิงห์เนี่ยจะวุ่นวายในเรื่องของเงินชักหน้าแทบไม่ถึงหลังในช่วงที่ผ่านมาในปีที่ผ่านมา พอราหูย้ายในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วอาจจะยังไม่นิ่งนะครับจะยังต้องหมุนอยู่แต่พอผ่านไปแล้ว สอง เดือนหลังวันที่ ห้า พฤษภาไปก็น่าจะเป็น ห้า พฤษภาไปถึง ห้า มิถุนาหลัง ห้า กรกฎาคมไปแล้วนะครับคุณจะเริ่มโฟในเรื่องของเงินได้รับแบบเป็นกอบเป็นกำกลับคืนมานะครับอันนี้คือเงินทั้งปีของราศีสิงห์เรียกว่าหรือ หนึ่ง ปี หก เดือนหลังจากนี้นะครับผมมาดูในเรื่องของหน้าที่การงานของชาวราศีสิงห์นะครับเป็นดาวอังคารเพราะฉะนั้นจับงานอะไรก็จะเป็นเงินเกือบทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยันปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แน่นอนครับนี่คือดวงรวมของชาวราศีสิงห์เดี๋ยวเราไปต่อกันในชาวราศีกรกฎว่าจะเกิดอะไรขึ้นทั้งเงินและทองลืมบอกไปเมื่อกี้ว่าชาวราศีสิงห์ต้องนำพิธีรับพระราหูมาไว้ในครอบครองตัวเองและบูชาท่านตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อกันในส่วนของราศีกรกฎ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ และติดตามกันเยอะๆนะครับ ผมอาจารย์เก้งรณกรจะขอบคุณมากๆครับ